Bl Love Story ภูมิใจนำเสนอ นิยายวายเรื่อง รักขังใจ นามปากกา ยังวาจิน เทม พีม เทมรักพีมนะ เอวสอบขยับเข้าออกตามแรงจังหวะอารมณ์ ทั้งหนักหน่วง ทั้งจัดเต็ม คนใต้ร่างโยกไหวไปมา หัวสั่นหัวคลอน ร่างสูงที่เทียบเท่ากัน เผยอปากร้องครางสีสาด แม้จะพยายามกัดฟันเม้มริมฝีปาก ห้ามไม่ให้ตนเองร้องครวญครางออกมา แต่แรงกระแทกจากคนตัวโตขยับเข้าออกไม่หยุดหย่อน ความเสียวซ่านที่ได้รับยากนักจะหักห้ามใจ แม้คนที่กระทำเขาอยู่ตอนนี้จะไร้ซึ่งสติเพราะฤทธิ์น้ำเมา แต่คนใต้ร่างกลับสู้แรงเขาไม่ได้เลย ทำได้แค่ปล่อยให้เขาขยับตัวตนเข้าออกอยู่แบบนั้นจนหมดแรงไปเอง หยาดสายธารหลั่งไหลเข้าสู่ช่องคับแน่นหมดทุกหยาดหยด เทมกระตุกร่างสองสามที กิจกรรมทุกอย่างก็จบลงแค่นั้น เขาฟุบหน้าลงกับแผ่นหลังขาวเนียน และกอดลูบไล้แผงอกแกร่งของคนใต้ร่างอย่างรักใคร่ โดยไม่รู้เลยว่าคนที่ถูกเขากระทำสำเร็จรักอันเร่าร้อนมาเมื่อครู่นี้ ไม่ใช่คนที่เขารัก พีม เทมขอโทษนะ ที่ไม่มีเวลาให้ เทมรักพีมมาก อย่าทิ้งกันไปไหนเลย เทมขอร้อง เทมขอร้องพีม น้ำอุ่นๆไหลออกจากดวงตาคู่สวย แม้แต่ตอนที่เขาไม่รู้ตัว หัวใจของเทมก็ไม่เคยลืมพีมได้เลย ทำไมนะ ผลจากอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เทมกลัวที่จะเสียพีมไปตั้งแต่ตอนนั้น ทั้งที่ตัวเขาเองต่างหากที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด ส่วนคนที่ทำให้เทมเป็นแบบนี้ กลับมาให้เขาเห็นหน้าแค่ไม่กี่นาที พอสติเทมดับวูบ เขาก็หายไป และกลับมาอีกครั้ง ในวันที่เทมฟื้นขึ้นมา หลังจากหลับไม่ได้สติเป็นเดือนๆ และตั้งแต่ฟื้นขึ้นมา เทมก็ถามหาแต่คนคนนั้น แค่เพียงเสี้ยววินาทีที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น คนที่เพิ่งกลับมาดันกลายเป็นผู้มีพระคุณสำหรับเทมไปโดยปริยาย ปอร์เช่สีดำเงาเลี้ยวขับเข้ามาจอดในมหาวิทยาลัยชื่อดัง ร่างสูงกำยำเปิดประตูรถออกมาอย่างสง่างาม ประหนึ่งพญาราชสีห์ สายตาของทุกทิศจ้องมองมาที่เขาเป็นจุดเดียว ใบหน้าอันคมเข้มทรงรูปเพชร คิ้วทรงงามสีดำสนิท ริมฝีปากหนาหยักได้รูปสีชมพูอ่อนธรรมชาติชวนให้หลงใหล ใครที่ได้เห็นต่างก็เอ่ยชื่นชมความหล่อเหลาราวเทพบุตรของเขา เมื่อเท้าสูงแตะถึงพื้น ก็รีบจำเอาเดินมุ่งหน้าไปยังห้องเรียนของตนทันที โดยไม่ได้สนใจคนที่เดินจากป้ายรอรถหน้ามหาวิทยาลัยตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วเลย แหวนทองคำขาวฝังเพชรลายเรียบหรู ถูกถอดออกจากนิ้วมือข้างซ้ายทุกครั้งที่ออกมาจากบ้านของตน เขาไม่พอใจอย่างมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เว้นก็แต่อีกคนที่ยังคงสวมใส่มันไว้ตลอดเวลา ไม่เคยถอดเลยสักครั้ง ไอ้เนิร์ด รอกูด้วยดิ ทอย เพื่อนสนิทของเนิร์ด ตะโกนเรียกชื่อเพื่อนตนตั้งแต่เห็นแผ่นหลังบางลงมาจากรถไวๆ สีหน้าที่ดูชินชากับการใช้ชีวิตแบบนี้ในทุกๆวัน เงยหน้าขึ้นและรีบหันไปโบกมือทักทาย แย้มรอยยิ้มบางๆ แต่ปิดบังแววตาเศร้านั้นไม่มิด อ้าวไอ้ทอย ทำไมวันนี้มึงเดินมาวะ ปกติเห็นรอกูอยู่ในมหาลัย ก็เดินมาเป็นเพื่อนมึงไง มึงเนี่ยนะ ไม่ใช่อ่ะ มีอะไรจะให้กูช่วยใช่ปะ เชี่ย รู้ทันกูอีกแล้วนะมึง ส่วนหนึ่งก็ใช่ แต่เรื่องเดินเป็นเพื่อนมึงก็ใช่ด้วยนะ ทำอย่างกับกูไม่เคยเดินเป็นเพื่อนมึงอย่างนั้นแหละ ทอยโอบไหล่เพื่อนสนิทยิ้มตาหยีเห็นฟันครบทุกซี่ เนิร์ดผ่อนลมหายใจเล็กน้อย จากนั้นก็เดินเข้ามหาลัยไปพร้อมกับทอย ถึงแม้จะแสดงสีหน้ายิ้มแย้ม แต่แววตามันฟ้องอย่างชัดเจนว่าเขากำลังเศร้าอยู่ ซึ่งเพื่อนสนิทอย่างทอยรู้ดีว่าคงมีไม่กี่เรื่องที่ทำให้คนร่าเริงอย่างเนิร์ดหม่นหมองได้ขนาดนี้ ไอ้เนิร์ด หืม มึงโอเคเปล่าวะ มีอะไรระบายกับกูได้นะเว้ย อย่างกูเนี่ยนะ ไม่มีหรอก กูเลยจะตาย รีบเข้าไปเถอะ เดี๋ยวสาย ร่างสูงหยุดชะงักไม่เดินต่อ ใบหน้าหวานหันมามองเพื่อนตนด้วยความงุนงง มึงหยุดทำไมวะ ไอ้เนิร์ด กูกับมึงรู้จักกันมากี่ปี ทำไมกูจะดูไม่ออกว่าเพื่อนกูอารมณ์ไม่จอย เนิร์ดเงียบไป กูเห็นมึงเดินแบบนี้มาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วนะเว้ย ทั้งที่มึงก็มีคู่หมั้น แล้วมันก็เรียนอยู่ที่นี่ แค่คนละคณะ แต่ทำไมมันถึงทำกับมึงเหมือนคนไม่รู้จักกันวะ ร่างเล็กกลืนน้ำลายลงคอไปช้าๆ แค่หน้าที่นะมึง แค่หน้าที่เท่านั้น กูกับมันไม่ได้มีใจให้กัน มันไม่มี แต่มึงมี เนิร์ดเกิดน้ำตาไหลพราก แต่พยายามกลั้นเอาไว้อยู่ และเลือกที่จะไม่พูดอะไรกับเพื่อนต่อ แล้วรีบลากตัวทอยเข้าไปในมหาลัย ทอยถอนหายใจออกมา เพราะมองออกว่าเนิร์ดกำลังทุกข์ใจ แต่หลีกเลี่ยงสัญญาระหว่างสองตระกูลไม่ได้ เนิร์ดเป็นโอเมก้าที่เกิดมาพร้อมกับกรุ๊ปเลือดหายาก ที่มีคุณสมบัติพิเศษ สามารถช่วยเหลือคนอื่นๆ ที่ต้องการเลือดพิเศษกรุ๊ปนี้มารักษาโรคเม็ดเลือดผิดปกติ ที่เคยระบาดเมื่อ 20 ปีก่อนได้ แต่ปัจจุบันโรคนี้ได้เบาบางลงบ้างแล้ว จะมีโอกาสเกิดขึ้นในเคสเฉพาะเท่านั้น และก็ยังมีคนที่ต้องการกรุ๊ปเลือดชนิดพิเศษนี้อยู่ เลือดชนิดนี้สามารถช่วยให้โรคประหลาดหายขาดได้ หรือไม่ก็ต่ออายุชีวิตเพิ่มไปอีก 5-10 ปี และอาจจะนานกว่านั้น แล้วแต่การตอบสนองของร่างกาย พ่อแม่ของเนิร์ดได้ช่วยชีวิตคนในตระกูลแม่เทมเอาไว้ และในอดีตเทมก็เคยป่วยโรคระบาดนี้ แต่ได้เลือดของเนิร์ดมาช่วยเอาไว้ เขาจึงรอดมาได้ และหายขาดเป็นปกติจนถึงทุกวันนี้ ครอบครัวของเนิร์ดกับเทมจึงสนิทชิดเชื้อกันมาตั้งแต่ตอนนั้น แม้ว่าตอนนี้พ่อกับแม่ของเนิร์ดจะจากไปแล้ว แต่คุณหญิงกิ่งแก้วก็รักเนิร์ดเหมือนกับลูกของตัวเองเลย และเพราะความน่ารัก นิสัยดีของเนิร์ด คุณหญิงกิ่งแก้วกับคุณทาวิน จึงอยากได้เขามาเป็นลูกสะใภ้ โดยการจับทั้งคู่ให้มั่นหมายกันเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งตอนนั้นแม่กับพ่อของเนิร์ดก็ยังมีชีวิตอยู่ ถึงตอนนี้จะจากไปแล้ว แต่สัญญาก็ยังคงเป็นสัญญา คนหนึ่งอยากได้ทายาทสืบทอดสกุล จึงหวังพึ่งลูกชายสายเลือดพิเศษ ส่วนอีกคนก็อยากจัดการความแรดของลูกชาย ทั้งสองตระกูลจึงได้ทำสัญญาให้วิโรจน์ดุจจินดากับวิริยะเลิศรักเกี่ยวดองกันเป็นเวลา3 ปี ถ้าลูกๆทั้งสองยังไม่มีทายาทหรือไม่ได้รู้สึกรักกัน ทุกอย่างจะจบลงแค่3 ปี แต่ในความหวังเล็กๆ ทั้งสองครอบครัวก็อยากให้ลูกๆสองคนได้รักกัน ซึ่งอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น คนที่รักคงมีแค่เนิร์ดคนเดียว